เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชมรมรถโบราณล้านนา จัดงานชุมนุมรถโบราณล้านนาครั้งที่สอง นำรถโบราณ รถคลาสสิกที่หาดูได้ยาก มารวมตัวจัดแสดงให้ประชาชนได้สัมผัส โดยมีนายอดิศร กำเนิดศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมรถโบราณล้านนา ณ ข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ การจัดงานดังกล่าวเพื่ออนุรักษ์รถโบราณล้านนาเป็นแหล่งศึกษา เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ พัฒนาให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิวัฒนาการยานยนต์ อีกทั้งได้นำรถดับเพลิงคันแรกของเชียงใหม่มาจัดแสดงให้ได้ชม การแสดงตะกร้อลอดห่วง ซอพื้นเมือง และชิมอาหารพื้นบ้านล้านนา
การจัดงานในวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สอง ซึ่งจุดประสงค์ในการทำของเรานี่ก็ตั้งใจที่จะพัฒนาและก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมล้านนาโบราณ อย่างเช่นในวันนี้เราก็จะมีดนตรีซอพื้นเมือง ซึ่งนับวันก็หายากตะกร้อลอดห่วง ซึ่งพอพูดถึงตะกร้อลอดห่วงเนี่ยในรุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่รู้จักเขาเล่นกันยังไง และตอนนี้มันหายไปก็เลยจะเริ่มพยายามส่งเสริม สนับสนุนกีฬาอย่างนี้ขึ้นมาครับ
คือชมรมรถโบราณล้านนานั้นมีวัตถุประสงค์คือหนึ่งเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ของภาคเหนือของเรา
คนเราถ้าหากว่ามีความตั้งใจยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งการใดที่เป็นของเก่า
เอ่ออันที่สองคือ เอ่อ การอนุรักษ์รถโบราณซึ่งเป็น
นะครับ คำว่าของเก่านี้
ที่ ที่ฮักของแต่ละคนแต่ละท่านที่มีรถโบราณหรือว่ายังไม่มีกำลังจะหา
ในเมืองไทยนี้ล้านนานี้หรือว่าประเทศไทยเรานี้ยังมีนัก ถ้าหากเปิ้นยังได้หื้อได้หาของเก่าอยู่
ประการที่สามเพื่อเอ่อการเรียนรู้ต่างๆของ
นะครับ ผมขับรถเก๋งครับ
ผู้อยากแต่ละใจเรียนรู้มาหาความรู้ใหม่ๆได้นะครับ
ผมหันอยู่ ตรงหน้า
เพราะฉะนั้น
รถ
การทำวันนี้เป้าหมายของเขาคือหนึ่งร้อยกันตอนนี้
เปิ้นใส่หัวก็ใส่ความเปิ้นใจละ
คิดว่าการกิจกรรมวันนี้ก็เกินเกินคาดนะครับมี
เครื่องกับเครื่องเดิมอยู่นะครับ
มีรถประมาณสองร้อยกว่าคันนะครับเกือบสองร้อยคันยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
รถผมมีสองคัน
ถือว่างานวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ปีสองพันห้าร้อย